문자 뽕뽕.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ 안 녕 하세 요 한 재 입 니 다
안 녕 하 세 요 한 재 입 니다 ก็คือว่าตอนนี้เป็นวันศุกร์นะคะ แล้วก็เป็นเวลาสามทุ่มกว่าๆที่ Girl Planet เพิ่งจบไป แล้ว Girl Planet อีพี
ใช่
นี้คืออะไรคะทุกคนประกาศผลรอบที่สองไง
ใช่แล้ว คือมันแบบเต็มไปด้วยความรู้สึกอะไรก็ไม่รู้
คือมันมีแบบฮะโอ้โหว้าว ไอ้บ้า อย่างเงี้ย
แล้วก็ร้องไห้ทุกคน
<laughs> คือแบบเยอะไปหมดเลย เออ แล้วก็ร้องไห้ เหมือนเป็นคนคนเป็นไบโพล่า
คือ คือตอนแรกก็กะว่าจะถ่าย react แบบมาให้ทุกคนดู แต่ว่ามันก็มันก็ไม่สนุกเนาะ เพราะเราเอามาแปะไม่ได้
อันนี้เราจะพูดถึงไอ้นี่ก่อนละกัน ไอศครีม
อืมอืมเออ
คือไอศครีมเนี่ย ไม่ได้ benefit เลย
ใช่รวมถึงแบบ
แต่ว่าคือเข้าเยอะนะ
ใช่
เอาจริงๆนะ
มาก
คือยกความดีความชอบให้ดายอนจริงๆ มันอาจจะไม่ไม่ใช่มาจากดายอนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ารู้สึกว่าดายอนคิดท่าที่มันแบบส่งให้ทุกคนเด่นได้จริงๆอะ
อืม
จนแบบเหมือนเราจำคนอื่นๆได้อีกเพิ่มอีกอะไรอย่างเงี้ย เราด้วยความที่ไอศครีมเนี่ย on air ก่อน เป็น week แรกของ Combination ซึ่งมันก็จะมีระยะเวลาให้โหวต
อืมอืมอืมใช่
รู้สึกว่าเก็บคนเก็บเก็บโหวตได้เยอะมากจริงๆ
เยอะอะ คือเหมือนคนไปทุ่มเยอะจริงๆ ก็เลยกลายเป็นว่าสิ่งเนี้ยมันเลยผลักให้ดายอนแบบ คือขึ้นไปอยู่อันดับสามมาทุกคน
อันดับสาม
อันนี้คือเราดีใจนะ คือเราร้องไห้
ใช่ดีใจดีใจ ใช่ แล้วเราโดนน้องตกจากไอศครีมเนี่ยแหละ
ใช่
คือเอาเป็นว่าเรา happy กับดายอนมากๆจริงๆ
ใช่ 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 คิมโบลา เราไม่ได้คิด เราก็เหมือนเหมือนมายาเลย คือคิดว่าจะตกแล้วอะ แต่น้องก็ติดขึ้นมาอยู่ในอันดับที่เจ็ด วี อาร์ ทีมของโบลา ก็คือเข้าหมดทุกคน
เออ ติดหมดเลย อันดับสี่
อืม
ชายบิงคือตกอันดับมาหนึ่ง
ใช่
นี่คิดว่า เอ้ย แต่ว่าตอนนั้นก็ปิดโหวตไปแล้วนะ คือมัน อันเนี้ยจะเรียกว่า Mnet ตัดตัดต่อผีก็ได้ คือบางคนเขาบอกว่าภาษาจีนมันไม่ได้แปลตรงตัวว่าแบบ ฉันเป็น leader ฉันจะทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ยบางคนเขาบอกว่าภาษาจีนไม่ได้แปลตรงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
นี่รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวกับอันดับน้องนะ ช็อตนั้นอะเพราะว่ามัน
อืม
มันเหลืออีกแค่วันเดียวก่อนปิดโหวตเองนะ
อืม อืม
ที่แบบช็อตนั้นออกมา
มันไม่ได้ส่งผลอะไรเยอะขนาดนั้น
เออใช่
แต่ว่า แต่ว่านี่รู้สึกว่าน้องอะหายไปจากโชว์
เออ ใช่ คือมองไม่เห็นน้องในโชว์ น้องไม่
ใช
ไม่ได้เด่นขนาดนั้น
่
แต่ว่าบางคนก็อาจจะบอกว่า เพราะว่าให้ killing part คนอื่นๆไปแล้ว
อืม อืมซึ่งมันก็อาจจะใช่
ก็ได้แต่ว่ามันก็มีอีกหลายคนที่ไม่ได้ killing part แล้วเรามองเห็นใน stage
อืม ถูกต้อง
เออความคิดเห็นส่วนตัว
แต่ว่า <laughs>
อันดับสี่ไปพลิกอีกหนึ่ง คังเยซอ
เออ
จากอันดับสองของ K-Group
ใช่
ตกมาสองอันดับ
ซึ่งอันเนี้ยแบบตกใจนะนี่ว่าหน้าน้องอ่ะคือในในรายการอ่ะนี่ว่าน้องก็ตกใจอันดับ top top ของในทุกๆกลุ่มอ่ะคือเราไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะว่าเราคาดไว้แล้วว่ามันน่าจะเป็นใคร่บ้างก็จะมีแค่
ใช
K-Group คนเดียวที่เซอร์ไพรส์ก็คือดายอน
ไดยอน
ใช
ใช่
่
top nine เนี่ยคลิปก่อนๆนะเรามีการพูดคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้เพราะว่าเราอะมานั่งคำนวณคะแนนกันแล้วก็ไปนั่งดูตามอินเทอร์เน็ตว่าเขาโหวตกันยังไงบ้าง
อืม อ่ะ อ่า แบบไหนใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าทุกคนโหวตกันแบบนี้ K-Group อาจจะ
ตก
ไม่ติดก็ได้หรือตกก็ได้ใช่ซึ่งยังไงคะทุกคน
อืม
K-Group เหลือสองคนใน top nine
ซึ่งมันก็ นี่คิดว่าหลายๆคนเวียนโหวตเพราะว่าเมนเยอะใน K-Group
ใช่ถูกถูก
อันดับเก้าคนแรกแชยอน
แชยอนเลย
ซึ่งแชยอนน่ะทุกคนอยู่อันดับสอง
อ่ะ ได้ ใน K-Group
เออ
อ่ะเอาสิถ้าอย่างนั้นก็แปลว่า K-Group มีแค่สองคนใน top nine
ใช่คือเราเราอันนี้ได้เลยเพราะอันเนี้ยเขาประกาศคนเข้ารอบตามอันดับคะแนนของแต่ละกลุ่มอะ
ใช่ ใช่ก็คือมันเป็นอะไรที่คาดได้อยู่แล้ว
เออและที่ดีใจที่สุดก็คือ
มาก
<laughs> ชนเสี่ยวถิง
ได้ที่หนึ่งค่ะ
ได้ที่หนึ่งโอ้ my god อันนี้คือกรีดแบบนั่งกรีดกันสองคนแบบอ้า
ไอ้บ้าเอ้ย ใช่ใช่อ่ะแต่มีมีมีอีกอย่างหนึ่งที่ peak คือมันก็ไม่ใช่ peak แต่ว่า เรารู้สึกผิดหวังกับแบบนี้
อ่าอ่าถูก
เราอยากให้ ยูจีนไปสูงกว่านี้
ใช่แล้ว
เพราะว่าตอนนี้ยูจินได้อันดับห้าทุกคนมันค่อยๆตกลงมาเรื่อย
เราก็พูดกันไปในคลิปก่อนๆหน้านู้นแล้วเนาะถ้าเราโหวตกันแบบเนี้ยยูจินน่าจะตก
ๆครั้งนี้โหวตได้คนเดียวเพื่อน get ป้าทุกคนอาจจะไม่โหวตยูจินก็ได้ get ป้าทุกคนมี main เยอะมาก K-Group
โอ้ ย ซึ่งแบบ C อ่ะ
ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน <laughs> ที่คิดชิบหายเลย
ใช่ซึ่ง C กับ J อ่ะเรามีเมนแบบตายตัวทุกคนเนี่ย
แต่แต่แต่ main หลักๆเราก็ตกไปเยอะแล้วนะเรามาพูดกันถึง
เออ
Planet Pass ดีกว่า
ใช่
J Group ไม่มีอะไรมาก C Group คือนี่เชียร์น้องหัวทอง
อืม ซึ่งก็ได้
น้องแรปเปอร์หัวทองซึ่งก็ได้ไอ้บ้าไอ้บ้าเอ้ยอ่ะ
ถูกต้อง
K Group ทุกคนตอนประกาศอ่ะเขาบอกประกาศว่า
ค่ะ
เป็น Dance Position เลย
ถูกต้อง
ประกาศแบบนี้เลยซึ่งยังไงจีวอนนั่งหงอยเลย
ก็ต้องเป็นจี อาร์ ก็ไม่ได้เพราะว่าเขาประกาศอะไรนะ
มี Healing Part เคยได้ Healing Part
เออมี Killing Part ซึ่ง จี อาร์ ไม่เคยได้
ใช่
Killing Part เพราะฉะนั้น
อืม
จี วัน กับ จี อาร์ ก็เลย
คือแบบ เป็น main หลักเราสองคน
ไอ้ ไอ้นี่สองคน
น้องทราย main จีอาร์ สุด อีนี่ main จี วัน สุด ตกคู่เลยจับมือไปด้วยกันเพื่อนไม่เป็นไร
คือไม่ได้แบบว่าเสียใจที่แบบซูยอนได้นะแต่ก็เสียใจ
อื มเสียใจที่โดอาตก
ที่โดอาไม่ได้อะ
ใช่ ยูพัสมี
เออใช
Killing Part สองคนตกอะ
่ วิกหน้าคือสนุกเลยนะ
อยากเห็นไอ้นี่มากที่สุดเว้ย แบบชิง Killing Part ของแบม
โอ้เยอะมาก
Snake
เยอะมาก
แต่ละคนคือแบบ โอ้โห
เอาเป็นว่าวันเนี้ยก็คือเจอเรื่องพีคหลายหลายอันมากที่เราแบบมาสรุปหลักๆให้กับทุกคน
ใช
ได้ฟังกันเนาะทุกคนจริงๆนะ
่
ถ้าเราสลับโหวตเมื่อไหร่แล้วไปโหวตอีกสองกรุ๊ปหรืออีกกรุ๊ปหนึ่งแบบคงที่ก็คือดันคะแนนเลยนะทุกคน
คนเดิมเออ
อันนี้คือจริงๆเราเห็นแบบกับตานะวันนี้
ใช่จริง ถูกต้องถูกต้อง แล้วก็ย้ำอีกรอบนะคะ ใครมีเพื่อนมีแฟน ใครเป็นคนเกาหลีนั้น ที่มี account เกาหลี มีเบอร์มือโทรเกาหลี
ค่ะ
ไปลากมันมาโหวตให้หมดเลย
ให้เขาโหวต
ใช่
ให้เขาโหวตค่ะ
คะแนนเกาหลีสำคัญมากๆ มากๆ มากๆ ใครที่ดูแล้วเรารู้สึกเศร้าเสียใจเมนตกนู่นนี่นั่นสามารถมาระบายกันในคอมเมนต์ได้เต็มที่เลย เพราะว่าหัวอกเดียวกันนะคะ เมนหลักคือตกไปเรียบร้อย
ไปแล้ว
แล้วนะคะ
ใครชอบเราสองคนอยากติดตามเราสองคนอย่าลืมไปกด subscribe นะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
วันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย